Happy birthday to you. Happy birthday to you นะครับพี่แพรววันเกิดปีนี้เอ็มก็ขอให้พี่แพรวมีความสุขทั้งตลอดปีวันเกิดนี้นะครับ แล้วก็ตลอดตลอดไปเลย ขอบคุณพี่แพรวนะครับ ที่รักกันแล้วก็เอ็นดูเอ็มนะครับ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เอ็มนะครับ ก็ ขอให้พี่แพรวแข็งแรงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เป็นแฟนคลับเอ็มไปนานๆนะครับ วันนี้ครับมีโอกาสได้มาทำบุญนะครับ ก็เอาบุญมาฝากพี่แพรวนะครับเนื่องในวันเกิดพี่แพรวนะครับ เดี๋ยวทำบุญร่วมกันนะครับพี่แพรว สมปังมากอ่ะ มีความสุขมากๆนะครับพี่แพรว